ผมไม่เคยคิดเลยนะครับ ว่าชีวิตของผมน่ะ มันจะมาถึงจุดนี้ได้ จุดที่ผมน่ะ อยากกินสเต็ก และนี่ก็คือวัตถุดิบของเราในวันนี้ องค์ประกอบของเราจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างด้วยกัน ก็คือส่วนของโปรตีน คาร์บ และก็ส่วนของไฟเบอร์ หรือคือผักนั่นเอง วัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อสันใน เกลือ กระเทียม พริกไทย ใบไทม์ มันฝรั่ง เนย นมข้นจืด หรือครีมนม หอมหัวใหญ่ เห็ด เป็นเห็ดแชมปิญอง หรือว่าเห็ดอะไรก็ได้ แล้วแต่ผักแซม ตกแต่งจาน เอาที่คุณคิดว่าคุณซื้อมาแล้วคุณจะกินมัน จบ น้ำมันมะกอกด้วย อีขั้นแรกเมื่อเอาเนื้อออกจากตู้เย็นแล้วก็มาพักเอาไว้ข้างนอกก่อนให้เป็นอุณหภูมิห้องอยู่ที่ประมาณ 40-1 ชั่วโมง ระหว่างรอเนื้อก็ปอกแล้วก็ต้มมันฝรั่ง โดยที่ใส่เกลือลงไปในหม้อพอประมาณ แล้วก็เตรียมผักจัดการหั่นให้เรียบร้อย มันที่ต้มก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที แล้วแต่ขนาดของหัวมันด้วย แล้วก็อย่าลืมปิดฝาขณะที่ต้มเพื่อไม่ให้น้ำมันระเหยหมด เนื้อพักเสร็จแล้วก็โรยเกลือพริกไทย หลังจากนั้นก็นวดให้เข้ากัน มันต้มเสร็จแล้วก็มาวางบนตะแกรงแบบนี้ หลังจากนั้นก็บี้เลย
It's alright.
ด้วยส้อมหรือช้อนก็ได้ หน้าตามก็จะออกมาประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่ครีมนมแล้วก็เนยในอัตราส่วนที่เท่ากัน ชอบมันมากก็ใส่มาก ชอบมันน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ตามด้วยเกลือพริกไทย เป็นอันจบ จากนั้นก็วอร์มกระทะใช้ไฟแรง แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไป เอาให้ร้อนจนขนาดที่ว่าวางเนื้อลงไปต้องได้ยินเสียงแช่ เอาล่ะ และตอนนี้ก็ร้อนได้ที่แล้วสังเกตจากควันที่ขึ้นมาบนกระทะ หลังจากนั้นใส่เนื้อลงไป ดูข้างละประมาณเกือบนาที เอาให้แค่มีสีขึ้นมา แล้วก็พลิกกลับไปข้างหนึ่ง เพื่อที่ให้เนื้อข้างนอกสุก แต่ข้างในยังคงเป็นระดับแร หลังจากนั้นก็ใส่เนย กระเทียม แล้วก็ใบไทม์แล้วก็วัดน้ำมันที่อยู่บนกระทะราดลงบนตัวเนื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้กลิ่นทุกอย่างพอตีขึ้นมา เรียกว่าเป็นการ basting นะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเอาเนื้อออกจากกระทะวางพักไว้บนจาน ส่วนกระทะอย่าเพิ่งล้างนะครับ เอาผักก็คือหอมหัวใหญ่กับเห็ดของเราไปผัดต่อจากในกระทะที่เพิ่งทอดตัวเนื้อมานั่นแหละครับ แล้วก็โรยเกลือเล็กน้อย ผัดจนให้ทั้งตัวหอมและก็ตัวเห็ดมันมีความนิ่มเป็นอันเสร็จพิธี จัดใส่จานแบบนี้แล้วก็เอามันบดโปะแล้วก็ผักสีเขียววางนิดๆหน่อยๆก็เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้วไอ้ตัวไฟเบอร์ไอ้ตัวผักที่ผมใช้อะผมใช้เป็นหอมหัวใหญ่กับเห็ดใช่ไหมฮะจริงๆแล้วจะสามารถใช้เป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นแครอทเห็ดอย่างเดียว หรือ asparagus อะไรวะ asparagus อ๋อ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ จะใช้อะไรก็ได้หมดเลย แต่ว่าผมชอบกินหอมหัวใหญ่ ผมก็เลยใช้หอมหัวใหญ่แค่นั้นเองนะครับ มา เรามาชิมกันดีกว่า นี่คือความสุกของเนื้อนะครับ ไม่รู้กล้องมันจะโฟกัสให้ไหม ข้างในเป็นสีแดงแต่ข้างนอก มีความเกรียมนะครับ จัดไป มันช่างคุ้มกับเงินเกือบ300 โครนที่เสียไปกับจานนี้จริงๆ ดีมากครับ ดีมากจริงๆ ไปตอนที่ผัก โอ้ my god เกินคำบรรยายครับ ถ้าสายเนื้อแล้วก็มีงบซื้อสันในเนื้อวัวดีๆมาซะหน่อยนะ มันจะเป็นแบบ super perfect มาก แต่พูดอวยมากก็ไม่ได้ครับ ผมเป็นคนทำเอง อวยไปก็เดี๋ยวก็จะหาว่า ยกยอปอปั้นตัวเองกันไปอีก ถ้าคนที่ชอบกินกับซอสนะครับ ที่บอกว่าเนื้อเปล่าๆแล้วไม่ค่อยชอบ เข้าใจคนไทยนะครับ บอกว่าจะติดซอสนิดนึงก็จะสามารถใส่ซอสอื่นๆได้ ก็จะมีซอสทรัฟเฟิลหรือว่าเกรวี่ซอสหรือเขาจะมีซอสที่นี่ซอสหนึ่งนะที่ชื่อว่าเบนิซูสผมไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษมันชื่อว่าอะไร เดี๋ยวแปะรูปขึ้นมาให้ดู ทั้งหมดทั้งมวลก็เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวจะแปะสูตรคร่าวๆไว้ที่ description ข้างล่าง อีกอย่างที่สำคัญครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกอาทิตย์แบบนี้อีกต่อไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เรียนเริ่มเยอะเหลือเกิน แล้วก็ถ้าถ่ายคลิปไปเรื่อยๆตอนนี้ผมก็คงจะอยู่แค่ในละแวกโกเทนเบิร์กแค่นี้ครับ มันก็จะตันครับ ไม่รู้ว่าถ่ายไปก็จะเบื่อกันซะเปล่าๆก็สำหรับใครที่ดูคลิปในวันนี้นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำอาหารครับ แล้วเจอกัน